ครับวันนี้มายืนอยู่ริมฝั่งโขงพี่น้องครับ อยู่ อ่าแก่งกะเบา อำเภอหว้านใหญ่จังหวัดมุกดาหารครับพี่น้องครับ ห่างจากตัวจังหวัดมุกดาหารประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรพี่น้องครับ อ่าทางด้านนี้ก็ ไปติดกับ เป็นระหว่างรอยต่อจังหวัดมุกดาหารจังหวัดนครพนมพี่น้องครับ ไปอีกนิดหนึ่งครับก็จะถึงพระธาตุพนมแล้ว ครับประมาณสิบกว่ากิโลพี่น้อง ก็บ่ไกลพี่น้องครับ มื้อนี้ถือโอกาสมาเบิ่งน้ำ น้ำโขงขึ้นพี่น้องครับนี่ ปกติบริเวณเนี่ยจะเป็นโขดหิน อาจจะมีโขดหินยาวพู้นแหละครับ เกือบถึงฝั่งประเทศลาวพี่น้องครับถ้านั่นคือประเทศลาวพี่น้องครับ อันนี้เป็นแก่งกะเบาประเทศลาว ฝั่งทางมุกดาหารกะแก่งกะเบาคือกันพี่น้องครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องครับ มื้อนี้ทีมงานเพิ่นพากันมา เพราะว่ามีงานกันเลยได้มากันพี่น้องครับ อ่าอยู่บริเวณนี้พี่น้องครับนี่อ่าถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ อ่าตัวนี้จะเป็น อ่าพญานาคพี่น้องครับ นี่ครับ สวยงาม ครับ อ่าสวยงามพี่น้องครับ อ่าพญานาคคือ พญา ศรีภุชงค์มุกดาหารพี่น้องครับนี่เห็นบ่ ป้ายพี่น้องครับ พอดีมีโอกาสได้มาเก็บบรรยากาศเก็บภาพให้พี่น้อง ได้เบิ่งพี่น้องครับเพิ่นมี อ่างานก็เลยมีโอกาสมา ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องครับ บรรยากาศก็ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงกว่าๆพี่น้องครับ ถ่ายรอบๆบริเวณให้พี่น้องเบิ่ง อ่าบริเวณแก่งกะเบาที่มีองค์ อ่าปู่พญานาคเพิ่น อยู่ครับพี่น้องครับ <coughs> ทีมงานพี่น้องครับ ทีมงานมานำกัน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายคู่หลายคนครับนะ
มาเที่ยวแก่งกะเบาครับผม
อ่าอ้าวทักทายกันพี่น้องครับ
อยู่ที่อำเภอ ว่านใหญ่เนาะอำเภอว่านใหญ่
<coughs> แม่
มุกดาหารครับพี่น้องเพื่อเมื่อครับเนี่ย
ครับผมครับอ่า
<laughs>
อันนี้ก็ทีมงานครับพี่น้องครับมากันหลายคู่หลายคนครับ
ทีมงานทีมงาน ครับ
นั่งรออยู่ต้นไม้ผู้ก็หลายพี่น้องครับ นี่แหละครับบรรยากาศ
รอเบิงครับรอเบิง
ค่ะรอเบิ่งพี่น้องครับรายการมื้อนี้มีงานหยังน้องมื้อนี้
มีงานอิหยังก่อนอ่าว่านใหญ่ครับอะไรนี่แหละนะว่านใหญ่ครับเป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ครับ
โอ้ครับ ครับผมเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์
แล้วก็เกษตรอินทรีย์
จะมีการหลายล่ำมีศิลปินนักร้องเนาะ
ครับมีการ แมนครับแมนมีการ
<coughs> มากมายครับพี่น้องครับ
ขายสินค้านะครับขายสินค้าโอท็อปของพื้นที่
ครับระวังรอพี่น้องครับก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศน้ำโขง
อ่า
ให้พี่น้องได้ชมเป็นบ่
น้ำไหลแห้งครับพี่น้องน้ำไหลแห้งแห้ง
น้ำไหลแห้งครับน้ำหลากหลายพี่น้องครับนี่
เป็นตะลุ่งเหรียญเนี่ย
ครับสวยงามพี่น้องครับสวยงามครับ
<laughs>
เอาเก็บภาพให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวค่อยเจอกันพี่น้องครับ